ประติมากรรมพุทธศาสนาที่เราเคารพบูชา หากซีดหมองย่อมไม่งดงามจะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถทำให้กลับมาเป็นประกาย งดงามดุจทองคำอีกครั้ง วันนี้อุไรเพ้นท์ขอแนะนำ สีทองอเนกประสงค์ตากุ้ง four in one ทั้งแบบทาและใช้กาพ่นสีใช้งานง่ายเงางาม ติดทน ช่วยเสริมสร้างศรัทธาให้พระพุทธรูป หรืองานศิลปะที่ใช้สีทองให้เปล่งประกาย งามดั่งทองแท้ โดยที่ไม่ต้องรองพื้น มาดูวิธีใช้กันเลย ขั้นตอนการเตรียมพื้นผิว เหล็กเก่าขัดสนิมออกให้หมด และทำความสะอาดพื้นผิวให้เรียบร้อย เหล็กใหม่ทำความสะอาดพื้นผิวให้ปราศจากสิ่งสกปรกและคราบไข ปูนเก่ากำจัดคราบราและตะไคร่ออกให้หมดก่อนเริ่มใช้งาน ปูนใหม่ทำความสะอาดและทิ้งให้แห้ง พื้นผิวไม้ขัดผิวให้เรียบด้วยกระดาษทราย และสำหรับคลิปการใช้งานนี้ เราใช้ประติมากรรมที่วัสดุเป็นเรซินที่ทำการเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งานสำหรับการทา เริ่มการใช้งานสีทองอเนกประสงค์ตากุ้ง four in one แบบทา ปาดบางๆ ให้ทั่วผิวประติมากรรม โดยที่ไม่ต้องรองพื้นเหลืองก่อน ทิ้งให้แห้ง สามสิบถึงหกสิบ นาที แล้วจึงทาซ้ำอีกชั้นหนึ่งสำหรับการพ่นสำหรับงานที่ต้องการความเรียบเนียนทั่วทั้งองค์ แนะนำให้ใช้กาพ่นสี ผสมสีทองอเนกประสงค์ตากุ้ง four in one ตามอัตราที่กำหนดพ่นบางๆ ให้ทั่วผิว ทิ้งให้แห้ง สามสิบถึงหกสิบ นาที แล้วพ่นซ้ำอีกครั้ง งานที่จะได้เรียบเนียนเงางามดุจทองแท้ และทั้งแบบทาและกาพ่นสี หากต้องการเจือจางความเข้มข้นของสี สามารถผสมสีทองด้วยทินเนอร์ สาม เอ ตาหัวสิงเบอร์ ที เจ็ดสิบสอง หรือทินเนอร์เบอร์ ที เจ็ดสิบสี่ เท่านั้น และนี่คือผลงานสีทองอเนกประสงค์ตากุ้ง four in one สามารถใช้ร่วมกับสีมุก เอ ที เอ็ม Loop Paint เพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้น ประติมากรรมที่เปล่งประกายทองอร่าม ช่วยเสริมสร้างบารมี เสริมสร้างความสิริมงคล ให้กับศาสนสถานและจิตใจ มั่นใจในคุณภาพจากอุไรเพ้นท์